พี่บอม
หัวบัง
พร้อมไหมพร้อมจ้า
ค่ะ
อ่ะพี่หมีขาวันนี้
ค่ะ
Miss Earth Thailand
ค่ะ
รอบออดิชั่น
เป็นการเป็นยังไงบ้างคะ
ก็วันนี้เป็นการคัดเลือกนะคะผู้ที่เข้าสมัครประกวด Miss Earth Thailand นะคะ ให้เหลือ สิบห้า คน แล้วก็เราก็คัดเลือกกันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเย็นนี้ก็จะรู้ว่าใครเป็นผู้ที่ผ่านคัดเลือกเข้ารอบ Miss Earth Thailand ก็จะต้องเข้าไปเก็บตัวกับทางกองประกวดต่อไปนะคะ ซึ่งก็เป็นเวทีที่ได้มาตรฐานนะคะ แล้วก็น้องๆทุกคนก็มีความตั้งใจที่จะเข้ามาประกวดค่ะ
อืมพอเห็นน้องๆแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง performance ของแต่ละคน
คือน้องๆแต่ละคนเนี่ยมีจุดเด่นคือทุกคนมาเนี่ยคือเขาอยากจะรักโลกแล้วก็ช่วยเหลือทางให้ให้ไม่เกิดโลกร้อน แล้วก็ทำให้โลกของเราน่าอยู่มากขึ้น เขาก็จะมีทัศนคติที่ดีกับสิ่งแวดล้อมค่ะ ก็น้องๆก็มีความตั้งใจแล้วก็เตรียมตัวกันมาดี แล้วก็คนไหนที่ยังไม่ดีก็เดี๋ยวจะมีการพัฒนาต่อไปในเรื่องของบุคลิกภาพที่ทำให้น้องเขาเป็น step up ใครที่ได้เข้ารอบ สิบห้า คนนี้ก็ถือว่าได้โชคดีเพราะได้อยู่กับทีมของพี่น้องค่ะ
พี่ลูกหมีมีเห็นแบบสะดุดตาบ้างหรือยังคะ
ค่ะ ก็มีนะคะเห็นอยู่ สามสี่ คนนะคะที่ดูสะดุดตา เพราะว่าภาษาก็ได้ภาพลักษณ์ภาพลักษณ์ของหน้าตาของน้องก็ได้ แล้วก็การเดินบุคลิกภาพ โดยรวมและ สามสี่ คนที่ลูกหมีประทับใจค่ะ แต่ก็ต้องดูกันอีกทีว่าใครจะอยู่ในกองประกวดและพัฒนาไป แล้วก็มีความโดดเด่นได้มากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
งานนี้เป็นงานแรกในรอบ ยี่สิบ ปีหรือเปล่าคะที่พี่หมีได้ออกงาน
ในรอบ ยี่สิบ ปีคงเป็นงานที่เป็นหมื่นค่ะ <laughs> ไม่ใช่ไม่มีงานนะคะ ยี่สิบ ปีนี้ก็ทำงานมาโดยตลอด ก็คือสอนเดินแบบนะคะ แล้วก็ สอนเดินแบบและสอนบุคลิกภาพ แล้วก็เดินแบบต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็งานอีเวนต์อะไรต่างๆ งานละครงานซีรีส์ก็เยอะแยะมากมาย ก็ใครที่ว่าเราก็มันก็สะท้อนกลับไปอะค่ะ เพราะว่าพูดไม่จริงก็หมิ่นประมาทได้นะคะ
ณวันนี้เหนื่อยยังคะกับกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นที่มันยังดูไม่จบสักที
ค่ะ ก็ถามว่าเหนื่อยไหมกับเรื่องที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่แถลงข่าววันที่ สิบสาม มิถุนาจริงๆก็ไม่เหนื่อยค่ะ เพราะว่าพูดร้อยครั้งลูกหมีก็จะพูดเหมือนเดิม เพราะว่าพูดความจริงเป็นสิ่งที่ดีที่สุด แล้วก็ไม่ตาย แล้วก็หน้าตาลูกหมีก็คิดว่าสดชื่นสดใสนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีความกังวลใดๆ แล้วก็ มีความคิดว่าคนที่พูดโกหก หรือพูดไม่เป็นความจริง หรือเขียนบทละครเพิ่ม เขาก็จะมีความทุกข์ด้วยตัวของเขาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ถึงจะแบบ ดิ้นไปทางไหน เดี๋ยวมันก็สิ่งที่มันไม่เป็นความจริง มันก็จะกลับมาทำร้ายตัวเอง ไม่วันใดก็วันหนึ่งค่ะ ลูกหมีก็เชื่อว่าสังคมก็รับทราบข่าวสาร แล้วก็ตอนนี้สังคมก็ตัดสินไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มันก็เป็นเรื่องของของอีกฝ่ายหนึ่งมากกว่าว่าความทุกข์ใจมันจะอยู่ที่ใครสำหรับลูกหมีเอง ลูกหมีก็คิดว่า พักเรื่องเครียดๆหรือว่า ค่ะ ลูกหมีก็พักเรื่องเครียดๆนะคะแล้วก็มามุ่งทำงานดีกว่าแล้วก็ มา ออกกำลังกายดูแลตัวเองให้มากให้มากขึ้นตอนนี้ก็นอนอิ่มเต็มที่เกือบทุกวันค่ะ
อืมยังย้อนกลับไปในในวันที่สิบสิบหกป่ะครับที่ที่จะต้องไปไกล่
นัดไกล่เกลี่ย
นัดไกลเกลี่ยค่ะ
เกลี่ย แล้วพอตอนมืดๆเรารู้ว่าจะไม่ต้องไปแล้วมันเป็นความรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ วันนั้นที่เราแถลงข่าวกันที่ช่องแปดนะคะเสร็จแล้วก็ลูกหมีก็ไปทานข้าวต่อกับทนายกุ้งแล้วก็อาจารย์เดชาก็ตามมาเราลูกหมีเองยังนั่งคิดตัวเลขอยู่เลยนะคะว่าเราจะจบให้เขาอะตามสิ่งที่ถูกต้องอะได้ที่เท่าไหร่ เช็คที่ลูกหมีได้มาก็คือสองล้านถูกไหมคะกับสัญญาเงินกู้แล้วลูกหมีบอกแล้วว่าหลังวันที่สองมีนาค่ะทาง ฝั่งนู้นเนี่ยเขาโอนเงินกลับมาให้ลูกหมีสองแสนสองนะคะนั่นคือเงินที่เขาโอนกลับมาลูกหมีก็คิดแล้วว่าเต็มที่เนี่ยลูกหมีอยากจะให้ที่ล้านแปดเหมือนเดิม ส่วนส่วนในเรื่องของเงินบัญชีที่เข้ามาลูกลูกหมีโอนให้เขาไปสี่ล้านนะคะแล้วเขาโอนกลับมาสองล้านหกลบกันนะมันเหลือล้านสี่แล้วสิ่งที่จะพูดก็คือว่าแล้วถ้าเกิด ทนายประมาณพูดว่ามันจะมีดอกเบี้ยที่ถูกกฎหมายกับผิดกฎหมายอยู่ในนั้นถามหน่อยว่าลูกหมีจะไม่ได้ดอกเบี้ยที่ถูกถูกกฎหมายบ้างเลยหรอมันก็ต้องมีแต่นี่เขาไม่ได้ให้อะไรลูกหมีเลยกลายเป็นว่าตั้งแต่ลูกหมีโอนเงินให้เขาวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยาจนถึงปัจจุบันเนี่ยมัน ลูกหมีได้ได้กลับมาแค่ล้านสี่เท่ากับลูกหมีไม่ได้อะไรเลยหรอมันก็จบที่ตัวเลขอยู่ที่ล้านแปดอะค่ะแต่ที่วันที่โรงพักทองหล่อค่ะที่ลูกหมีให้ล้านสี่อ่ะเพราะบอกแล้วว่าตัดความรำคาญตัดตัดปัญหาให้มันจบจบไปก็ให้แล้วล้านสี่แต่ก็ไม่ยอมแล้วก็บอกเองว่าตัวเองมีเงินสามารถไปกดเงินเองได้เลยแล้วก็ ผมมีเงินพร้อมที่จะโอนตลอดเวลาแต่กลายเป็น วันไกล่เกลี่ยก็ไม่สำเร็จเงินก็ไม่โอนแล้วก็มาฟ้องดำเนินคดีลูกหมีกลับสิ่งที่เห็นเลยก็คือเขาก็น่าจะไม่มีเงินให้เราถึงจะ บิดไปทางอื่นหรือว่าดิ้นไปทางอื่นถ้าคนมีเงินเนี่ย ระดับนี้นะคะล้านสี่เนี่ยก็ต้องให้ได้แต่พูดแล้วก็ทำไม่ได้นี่ก็คือ พูดทุกครั้งทำไม่ได้ทำไม่ได้สักครั้งเลย แล้วลูกหมีก็พูดเสมอว่าอย่างเคสลิลลี่เนี่ยเจ็ดหมื่นน่ะเดือนหนึ่งยังไม่ให้เขาเลยแสดงว่าคุณน่ะเส้นทางการเงินคุณเป็นอย่างไรเจ็ดหมื่นคุณยังให้เขาไม่ได้เลยและลิลลี่หกแสนเนี่ยสองปี สองปีและผู้เสียหายท่านอื่นๆเนี่ยมัน ระยะเวลาที่เขาเอาเงินจากผู้เสียหายท่านอื่นๆอ่ะมันเป็นสองสามปีตลอดเลยแสดงว่าคุณเป็นคนอย่างไรก็คือประชาชนก็คงรับทราบตามความเป็นจริงอย่างที่เห็นนะคะ
อย่างล่าสุดได้ได้ดูอ่าที่ทางทนายประมาณไปออกรายการ
ค่ะ
ครับ
ก็เห็นอาจารย์ประมาณทนายทนายประมาณพูดออกรายการค่ะแต่อาจารย์เขาไม่ได้บอกให้ลูกหมีไปกราบขอโทษเขาหรอกค่ะเขายกตัวอย่างว่า ถ้าเกิด ท่านเสรีเนี่ยจะต้องไปกราบ จะให้ลูกหนี้มาชำระเนี่ยต้องมา มากราบ ถูกไหมคะ
มันอ่าคือคำขอโทษหรือ
อ่าเหมือนจะขอโทษอาจารย์ประมาณเหมือนแบบว่าจะต้องไปกราบเท้าเนี่ยใช่ถ้าถามว่าลูกหมีก็ยกตัวอย่างกลับไปเหมือนกันว่าถ้าจะให้ลูกหมีไปกราบเนี่ย พี่ๆคิดยังไงคะถ้าเป็นพี่ๆถ้าเป็นประชาชนพี่ๆประชาชนพี่น้องประชาชนพี่น้องจะไปกราบขอโทษลูกหนี้หรือเปล่าสำหรับลูกหมีคิดว่าลูกหมีก็ไม่ได้ทำแบบนั้นแล้วก็ไม่แลกกับสิ่งที่ต้องต้องทำกับคนประเภทประเภทนี้ค่ะก็คงไม่แลกอะค่ะเราก็คงอยู่เฉยๆของเราแล้วก็เราก็เป็นเจ้าหนี้ของเราต่อไป ค่ะ
นั่นคือให้เป็นหน้าที่ของกฎหมาย
ตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของกฎหมายค่ะเพราะว่าวันที่สิบห้าตอนสี่โมงเย็นเนี่ยฝั่งนู้นเขาไปแจ้งความดำเนินคดีกับลูกหมีก็คือคดีที่หนึ่งก็คือหมิ่นประมาททางสื่อโฆษณาคดีที่สองก็คือคิดดอกเบี้ยเกินอัตราตามที่กฎหมายกำหนดซึ่งทางร้อยเวรก็โทรมาบอกในวันที่สิบห้าตอนหัวค่ำอะค่ะ พอทราบข่าวแล้วก็ก็ตกใจค่ะว่า ดิฉันเป็นเจ้าหนี้คนแรกในโลกที่โดนลูกหนี้ฟ้องค่ะ <laughs> ฟ้องกลับค่ะ เราก็อึ้งอึ้งมากค่ะว่ามีคนแบบนี้มีวิธีคิดแบบนี้เพราะลูกหมีพูดเสมอว่า วิธีคิดของเขาคือทัศนคติของการเป็นลูกหนี้ที่แย่มาก ใช่แล้วก็ไม่ประเมินตัวเอง แล้วก็ ยังคิดว่าตัวเอง เก่งกล้าสามารถหรือว่า สามารถทำอะไรก็ได้หรือพลิกคดีก็ได้คิดว่าตัวเองเก่ง คนเราลูกหมีเชื่อว่า มันไม่มีใครเก่งที่สุดละค่ะเดี๋ยวมันก็จะตายน้ำตื้นค่ะ
หลังจากนี้จะมีเขาเรียกว่าต้องดำเนินการอะไรในขั้นตอนไหนบ้าง
ในขั้นตอนต่อไปเนี่ยลูกหมีก็จะให้ทนายกุ้งนะคะเป็นคนดูแลเรื่องรูปคดีค่ะส่วนทนายเดชาท่านก็ช่วยลูกหมีมาโดยตลอดก็คือเพราะว่าเราอยู่ทีมเดียวกันเราปรึกษากันตั้งแต่ต้นท่านก็ให้ความเมตตาลูกหมีเพราะว่า ลูกหมีกับพี่กุ้งก็เป็นเป็นเพื่อนกันเป็นเป็นคนที่เรียนปริญญาเอกด้วยกันเราก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันทุกอย่างก็ให้เป็นในเรื่องของทนายเป็นช่วยเป็นเป็นคนช่วยตัดสินนะคะ เขาฟ้องเรา ก็ เริ่มต้นเนี่ยคดีเช็คเด้งเนี่ยค่ะมันเป็นคดีเช็คเนาะ จริงๆเราก็สามารถ แจ้งความตั้งแต่เป็นคดีอาญาก็ได้แต่เราเลือกที่จะทำให้เบาที่สุด เราไม่ได้มีคิดที่เจตนาจะทำให้มันร้ายแรงแต่สิ่งที่มันร้ายแรงเนี่ยมันเกิดขึ้นจากตัวของเขาเองนะคะแล้วก็ทางฝั่งนู้นก็พูดเสมอว่าเอาเงินลูกหมีไปลงทุนถูกต้องไหมคะเขาพูดน่าจะเป็นสิบสิบครั้งแต่ถ้าเขาคิดว่าเป็นการลงทุนเราก็อาจจะ ทำตามเขาก็ได้ก็เดี๋ยวดูรูปคดีค่ะว่าเราจะเปลี่ยนจากเป็นคดีเช็คเป็นคดีฉ้อโกงหรือเปล่าค่ะ
ที่ผ่าน
พี่ลูกหมีเคยเห็นผลิตภัณฑ์ของเขาไหมครับ
อันส่วนของลูกหมีเนี่ยเขาโทรมาครั้งแรกเนี่ยเขาบอกเขาทำกระเป๋าค่ะมีเพื่อนทำเขาเขาเป็นหุ้นส่วนทำธุรกิจกระเป๋าใช่ส่วนผลิตภัณฑ์น่ะเป็นคดีของอ้อมค่ะผลิตภัณฑ์คอลลาเจนนะคะใช่แล้วก็มีผู้เสียหายอีกท่านหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือเป็นผลิตตุ๊กตาของเล่นก็รูปรูปแบบทุกอย่างจะเหมือนกันหมดค่ะไม่ไม่หนีอะไรกันมากมายค่ะ อยากจะจริงๆก็อยากจะบอกตะตรงนี้เลยนะคะใครที่เป็นผู้เสียหายที่ไม่ได้ออกมานะคะสามารถติดต่อลูกหมีได้เลยค่ะและลูกหมีจะเก็บเป็นความลับค่ะไม่ออกสื่อแน่นอนเพราะว่าถ้าเกิดพี่น้องประชาชนที่เป็นผู้เสียหายและ เหมือนกับว่าอยากจะหยุด ให้บุคคลเนี่ยไม่ไปไปให้บุคคลท่านนี้หรือว่าหรือคนแบบนี้ประเภทแบบนี้ไปทำร้ายท่านอื่นต่อเนี่ยสามารถโทรหาลูกหมีได้เลยนะคะลูกหมีก็มีทั้งเพจ Facebook แล้วก็ ไอ จี สามารถทักเข้ามาได้เลยค่ะแล้วก็ไม่ต้องออกสื่อค่ะเดี๋ยวลูกหมีจะช่วยรับเรื่องให้เป็นเรื่องภายในเงียบๆค่ะ
หลังจากนี้พี่ลูกหมีจะไปศาลอะไรอีกบ้างไหมคะ
ตอนนี้เรื่องไปศาลก็เดี๋ยวต้องปรึกษาทนายกุ้งค่ะว่าขั้นตอนต่อไปจะเป็นอย่างไรเพราะว่าเราเองตั้งแต่วันที่สิบหกเนี่ยทางตำรวจก็ยังไม่ได้โทรให้เราไปทำ ทำเซ็นอะไรต่างๆเลยแล้วก็ ส่วน ส่วนฝั่งเราจริงๆเราทำเอกสารเรื่องยื่นฟ้องน่ะเสร็จตั้งนานแล้วแต่เราอะประนีประนอมจนถึงที่สุดเพราะเราไม่เคยอยากจะทำร้ายใครแต่ถ้าใครอยากให้เราทำร้ายหรือเขาไม่หยุดพฤติกรรมแบบนี้เราก็ต้องปกป้องตัวเองแล้วก็ดำเนินตามคดี ตามกฎหมายเรื่องจริงแล้วค่ะ
ลึกๆพี่ลูกหมีอยากได้เงินคืนของเราคืนใช่ไหมครับ
ลึกๆแล้วตั้งแต่หนึ่งมกราเลยค่ะ อยากได้เงินคืนเพราะว่าลูกหมีมีความเดือดร้อนทางครอบครัวของลูกหมีแล้วก็ส่วนตัวถูกไหมคะทุกคนมีความเดือดร้อนที่แตกต่างกันแต่เขาประประเมินสถานการณ์ผิดเขาก็ไม่ไม่จ่ายตั้งแต่เช็คเด้งใบที่หนึ่งที่บอกหนึ่งมกรา เราอยากได้เงินคืนเท่านั้นเราถึงอ่าแล้วเราก็ให้โอกาสระยะเลื่อนมาเรื่อยๆตั้งแต่มกรากุมภามีนาเมษาจนถึงวันนี้เราก็ยังไม่ได้เงินค่ะ
ทางด้านทนายเขาบอกว่าในช่วงระยะเวลาตั้งแต่มกราครับที่ผ่านมาคือทางพี่ปูมีการโอนให้พี่ลูกหมีทั้งหมดคือประมาณแปดแสนซึ่งเกือบหนึ่งล้าน
คือการโอนกลับอะโอนจริงอยู่แล้วค่ะเพราะเขาติดหนี้เราถูกไหมคะแต่คำที่เขาพูดและเขาโอนให้เราน่ะมันเป็นสิ่งที่เขาพูดและเขาทำให้เราไงคะลูกหมีจะไปบีบบังคับให้เขาโอนตาม เท่าไหร่เนี่ย บิบบังคับไม่ได้บังคับได้คือคือบังคับตามเช็คลูกหมีพูดถึงในถึงหลักฐานตามที่มันเกิดขึ้นส่วนที่เขาโอนกลับให้เรานั่นคือสิ่งที่เขาอะต้องโอนให้เราใช้เรามากกว่าค่ะ
ตั้งแต่ช่วงก่อนหน้านั้นที่ผ่าน
ตั้งแต่ก็หนึ่งมกราหลังตั้งแต่หนึ่งมกราเขามีโอนกลับมาอยู่แล้วค่ะแต่ว่าที่ดีลกันอะคือตามรูปเช็คค่ะเช็คหนึ่งล้านคุณต้องจ่ายเราเขาไม่จ่ายเช็คเก้าแสนเขาต้องจ่ายเราเขาไม่จ่ายเช็คแปดแสนเขาต้องจ่ายเราเขาไม่จ่ายแต่ส่วนที่เขาให้ผลกำไรเราอะนั่นก็คือเขาให้มาจริงค่ะทุกอย่างเราพูดเรื่องจริงหมดเลยค่ะ
มันคือกำไรมันไม่ใช่ดอกเบี้ยใช่ไหมคะลูกหมี
จริงๆมันก็คือจะเป็นดอกเบี้ยหรือกำไรมันก็คือตัวเดียวกันนะคะที่เขาให้เราแต่เขาอะมาเอาเงินเราและเขานำเสนอ คือลูกหมีไม่ได้ไปอยู่ดีๆเอาเงินตัวเองไปนำเสนอว่า แม่ก๊อฟมาเอาเงินเอาเงินลูกหมีไปอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่คือมันไม่ใช่แบบนั้นคือเราไม่ได้นำเสนอแต่คนเหมือนคนเดือดร้อนเงินนะคะ เพราะตอนนี้ลักษณะเหมือนคนเดือดร้อนเงินมาเอาเงินเราแล้วก็มานำเสนอเราแล้วก็มาทำร้ายเราแล้วก็เอากฎหมายมามาเป็นข้ออ้างว่าเราเราเรียกดอกเบี้ยเกินคือมันคดีมันพลิกมันพลิกไงคะสิ่งที่เขาพูดมันกลายเป็นเราโดนยัดเยียดแต่สิ่งที่ลูกหมีคิดมาช่วงตั้งแต่ กุมภามีนาลูกหมีรู้สึกว่าการกระทำแบบนี้คือเขารู้กฎหมายและเขาก็ทำแบบนี้มายาวนานที่ลูกหมีบอกแต่และเขาทำกับท่านอื่นๆอีกแสดงว่าเขามีเจตนาที่ไม่ได้ดีถูกไหมคะแต่อย่างเราอ่ะเราไม่ได้เคยให้ใครยืมเงินเราไม่ได้เคยไปปล่อยเงินกู้ให้ใครแล้วก็ที่บอกอย่างร้านแว่นตาเขาก็มากลับคำพูดว่าลูกหมีไปปล่อยกู้ร้านแว่นซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นความจริงร้านแว่นลูกหมีลงทุนจะสร้างแบรนด์ร้านแว่นชื่อ แอล อาร์ คือลูกหมีรัศมีแต่เขาก็มายัดเยียด เรื่องไม่จริงให้ลูกหมีอย่างเงี้ยค่ะ
เขาบอกว่าพี่หมีปล่อยให้ร้านแว่นปล่อยเงินกู้ในส่วนตรงนี้ที่เขากล่าวหาเราเราจะมีการ อ่าฟ้องหมิ่นคืนไหมหรืออะไร
ก็เรื่องเรื่องที่เขากล่าวหาเราหลายๆเรื่องนะคะก็เดี๋ยวให้ทนายกุ้งเป็นคนจัดการดีกว่าค่ะใช่
แล้วจะรื้อเรื่องเช็คเด้งขึ้นมาเป็นคดีไหมครับ
จริงๆถ้าถ้าสำหรับตัวลูกหมีนะคะยังไม่ได้คุยกับทนายกุ้งทนายเดชามากมายนะคะ จริงๆลูกหมีเนี่ยถ้าเกิด ถ้าคุณเล่นเกมนี้และคุณบอกว่าคุณน่ะเอาเงินลูกหมีไปลงทุนเดี๋ยวลูกหมีเปลี่ยนเป็นคดีฉ้อโกงได้เลยค่ะไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยค่ะ
สุดท้ายความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้างครับพี่หมีเพราะที่ผ่านมาเหมือนแบบเราก็พยายามขอโทษอ่าในสิ่งที่เราออกมาแถลงแต่ล่าสุดที่เขาออกรายการคือเขายกตัวอย่างขึ้นมาแล้วว่าแบบอ่าถ้าเป็น คนดังคนหนึ่งก็คือเขาใช้วิธีการที่กราบเท้าเออนะวันนี้คือความรู้สึกเรามันเป็นยังไง
ค่ะ ความรู้สึก
ที่ที่ผ่านมาเขาไม่เคยยกตัวอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ในสิ่งที่ต้องการ
การที่เขายกตัวอย่างอย่างเงี้ยมันสำหรับลูกหมีรู้สึกว่ามันมันไม่งามอะค่ะแล้วมันก็ มันไม่มีใครเขาทำกันหรอกค่ะที่จะไปต้องกราบเท้าลูกหนี้เพราะว่าลูกหนี้มาเอาเงินเราและการกระทำของลูกหนี้เนี่ยก็ไม่เคยตรงต่อเวลาและก็เป็นลูกหนี้ที่แย่มากๆเป็นพฤติกรรมที่แย่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนคงไม่ไม่ลดตัวไปกราบลูกหนี้ลักษณะแบบนี้หรอกค่ะไม่จำเป็นแล้วก็ถึงจะใช้หนี้เสร็จแล้วก็ไม่จำเป็นต้องไหว้แล้วค่ะคนแบบนี้เพราะว่า คุณคำพูดตอนยืมบอกว่าไว้ใจพี่เถอะไว้ใจพี่เถอะพี่เชื่อถือได้พี่การันตีแต่พอเรื่องเกิดขึ้น คือแบบ มันกระจอกมาก <laughs> คือมัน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 สำหรับเรานะคะมันกระจอกมากลูกหมีทำงานใหม่ได้ค่ะเงินสองล้านแต่ห้าปีลูกหมีก็จะรอเงินก้อนนี้ค่ะคือเพราะมันเป็นเงินของลูกหมีโดยสุจริตแล้วก็ ช่วงนี้ลูกหมีไม่ได้โฟกัสเรื่องเรื่องตรงนี้แล้วเพราะว่าลูกหมีเอาจิตเอาเอาจิตเอาใจเอาเวลา ไปดูแลสุขภาพตัวเองแล้วก็ทำมาหากินดีกว่าลูกหมีก็สร้างแบรนด์หมอนยางพารา ลำไทยใบรัศมีขึ้นมาตอนนี้ก็สิบวันแล้วเอาเอาสุขภาพเราเอาสมองเราเอาความสุขเราความรื่นเริงของเราไปเจอคนดีๆดีกว่าและคนแบบนี้ประเภทแบบนี้ตอนนี้ลูกหมีก็เชื่อว่าชดใช้กรรมอยู่ เพราะกรรมอะที่คุณสร้างมาสิบปีเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เห็นผลที่ผ่านมาแต่ณวันนี้ลูกหมีเชื่อว่ามันเห็นผลแล้วกรรมมันก็จะอยู่อยู่อยู่ณตรงนี้ที่เขาต้องได้รับอะค่ะ
พี่ลูกหมีเชื่อไหมคะว่าเขาไม่ได้ถังแตกจริงๆ
เชื่อไหมคะว่าเขาไม่ได้ถังแตกจริงๆอ๋อก็เท่ากับเอ่อเท่าที่ทราบนะคะสิ่งที่ลูกหมีรู้มามันแตกมานานแล้วนะคะ เพราะว่าถ้ามันลูกหมีไม่มีข้อมูลนะลูกหมีบอกพี่ตลอดว่าถ้าลูกหมีไม่มีข้อมูลตั้งแต่มกรากุมภามีนาลูกหมีก็ไม่ถึงขนาดขั้นต้องมาแถลงข่าวหรอกที่แถลงข่าวเพราะมันเป็นเงินของลูกหมีที่ต้องใช้และหมีต้องการ ที่ลูกหมีแถลงข่าวเพราะการกระทำแบบนี้มันเป็นภัยกับสังคม เพราะลูกหมีเห็นผู้เสียหายมันมากพอแล้วสี่คนวันแถลงข่าวเสร็จ ผู้เสียหายเพิ่มมาอีกหกคน แล้วก็ผู้เสียหายลูกหมีไปไหนทุกวันนี้ยังมีคนพูดออกมาเรื่อยๆว่าฉันก็โดนฉันก็โดนฉันก็โดนแต่คนพวกนี้เขาไม่ได้ออกมาเพราะอาจจะเป็นคนในสังคมแล้วก็ตัวเงินมันก็แค่หลักแสนหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็ไม่อยากออกมาพูดลูกหมีก็ยอมรับว่าลูกหมีขอเป็นตัวแทนค่ะเป็นตัวแทนที่อยากให้เขาหยุด หยุดพฤติกรรมแบบนี้เพราะว่า เกิดมาชาติหนึ่งก็คือทำเพื่อเพื่อสังคมแล้วก็เป็นตัวอย่างเป็นอุทาหรณ์จริงๆว่าอย่าให้ใครยืมเงินคนที่มาคิดว่าหน้าตาดีบุคลิกดีดูภาพลักษณ์ดีมีหน้าที่การงานดีพูดจาหวานปากหวาน ต้องมีสติเพราะตอนนั้นลูกหมีไม่มีสติแล้วลูกหมีก็บอกแล้วเป็นบทเรียนที่หมีพลาดลูกหมีจะบอกว่าการที่เขามายืมเงินเราเนี่ยจะมีข้ออ้างใดๆว่าเอาเงินไปให้เพื่อนเพื่อนเพื่อนอันเนี้ยต้องมีสติว่า ถ้าเกิดเขามีจริงเขาไม่มายืมเราหรอกนี่คือข้อที่ลูกหมีพลาดลูกหมีถึงอยากออกมาให้สังคมรับรู้ว่าระวังตัวกันนะคะอย่าให้ใครยืมเงินค่ะ
คือเป็นเคสที่หนักใหญ่อยากสุดในชีวิตเลยไหมคะ
ก็คือเราอยากออกมาเตือนภัย
ก็ หนักครั้งที่สองในชีวิตค่ะที่พลาดครั้งแรกก็ตอนที่เราอายุ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ที่เราเคยมีครอบครัวนะคะแล้วเราก็ไม่ประสบความสำเร็จเรามองว่าเราพลาดเนาะเพราะว่าคนเราไม่ประสบความสำเร็จทางทางด้านความรักเนาะก็ถือว่าพลาดแล้วก็ครั้งนี้ก็คือพลาดที่ไว้ใจคน ประเมินคนผิด ไว้ใจคนผิดแล้วก็ไม่ได้เช็คข้อมูลใดๆ เหมือนกับไปให้เกียรติคนผิดอะค่ะมันก็คือเป็นเป็นการพลาดครั้งที่สองของชีวิตแต่ก็เชื่อว่า ความดีที่ลูกหมีทำมาตลอดเนี่ยแล้วก็เงินสองล้านเนี่ยลูกหมีก็ตั้งใจทำงานใหม่ตั้งแต่วันนี้ก็คิดว่า สักปีหนึ่งลูกหมีคงได้เงินกลับมาสองล้านนะคะ
แล้วตอนนี้มีฟ้อง
พี่ลูกหมีครับถามนิดนึงถ้าพฤติกรรมของเขาเป็นแบบนี้ซ้ำๆเราจะสามารถฟ้องเป็นฉ้อโกงประชาชนเลยได้ไหม
ก็ตอนนี้มีอยู่สาม สามท่านที่เป็นคดีอยู่นะคะฟ้องที่บอกว่าเอ่อเราทำเอกสารเรียบร้อยที่เตรียมจะฟ้องศาลนะคะแล้วก็ที่บอกว่าท่านอื่นๆถ้าเกิดไม่ได้อยากออกสื่อหรือหรือใดๆแล้วก็ไม่ควรออกสื่อแล้วนะคะแจ้งมาทางลูกหมีได้เลยว่าคุณแค่มีแชทไลน์ในการคุยกับเขาแล้วก็เอ่อเหมือนเอาแค่แชทไลน์อะค่ะมาให้มามาปรึกษาเรามาปรึกษาทนายกุ้งอะค่ะถ้าจริงๆก็มีคนแนะนำนะคะถ้าเกินสิบคนขึ้นไปเนี่ยก็เป็นคดีฉ้อโกงไปที่กองปราบได้เลยค่ะ
ณตอนนี้ถ้าพูดถึงเปอร์เซ็นต์มีกี่เปอร์เซ็นต์ที่ความคาดหวังของเราที่จะได้
ความคาดหวังของลูกหมีตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่แถลงข่าวนะคะก็คิดมาตลอดว่า เงินเนี่ยคงได้กลับอยู่แล้วค่ะไม่สองปีห้าปีก็ต้องได้แล้วก็จะรอค่ะแล้วก็จะรอเงินของเราอ่ะส่วนที่จะได้เร็วเนี่ยไม่ค่อยคิดนะคะเพราะว่าไม่ได้ยินไม่เคยได้ยินว่าเขามีเงิน
แต่เขาบอกเขามีที่ดินนะคะ
มีการจอดรถด้วย
ที่ดินตรงนั้นสิบแปดละร้อยแปดสิบล้านแล้วก็ตรงนั้นตรงนี้ตรงนู้นแต่มันเป็นของคนอื่นหมดเลยหรือเปล่าคะ
ยึดทรัพย์มาคืนเราได้ไหมถ้าเป็นแบบนี้
ทรัพย์ก็ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าอะค่ะก็เลยไม่คิดตรงนั้น
พี่หมีสุดท้ายอยากให้พี่หมีฝากนิดนึงครับสำหรับคนที่อ่าทางเพราะทางนู้นเขาก็มีการบอกว่าถ้าคนที่ออกมา
ค่ะ
ก็อาจจะไม่ได้เงินคืนแต่แต่คือสำหรับเราก็อยากได้ข้อมูลสำหรับคนที่โดนก็คือให้มาแจ้งกับเราเพื่อที่จะไม่ออกสื่อ
ใช่ค่ะก็คือที่ทางนู้นพูดว่าใครที่มาออกสื่อจะไม่ได้เงิน และใครที่ไม่ได้ออกจะได้เงินแต่ที่ลูกหมีดูแล้วเนี่ยทั้งออกสื่อและไม่ออกสื่อก็ไม่เห็นใครได้เงินสักคนหนึ่งเลยนะคะแล้วก็ย้ำอีกครั้งนึงนะคะใครที่เป็นผู้เสียหายหรือเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับฝ่ายนู้นนะคะแจ้งลูกหมีได้เลยค่ะทักไลน์ทัก inbox มาได้เลยเพราะว่าลูกหมีก็จะเก็บข้อมูลเป็นเรื่องส่วนตัวกับทางทนายกุ้งนะคะเพราะว่าเราถือว่าณณมาถึงณจุดจุดนี้แล้วเนี่ยมันเป็นเหมือนกับทำบุญร่วมกันละกันคือเพราะลูกหมีก็เจอศึกหนักว่ากลายเป็นเจ้าหนี้อยู่ดีๆมาโดนฟ้องก็ไม่เคยได้ยินมาก่อนผู้เสียหายท่านไหนถ้ามีความเมตตาลูกหมีหรือสงสารลูกหมีหรืออยากให้กำลังใจลูกหมีทัก inbox มาได้เลยค่ะเอาแค่แชทไลน์มาคุยกับลูกหมีกับทนายกุ้ง เพื่อที่จะเป็นหลักฐานที่ดีต่อไปแต่ถ้าพี่ฝ่ายนู้นเขาอยากจะจบ จริงๆแล้วก็พูดตลอดนะคะว่าออกมาพูดความจริงนิดๆหน่อยๆขอโทษกันเล็กน้อยเบาๆก็พอค่ะประชาชนคนไทยเขาก็พร้อมที่จะให้อภัยแต่การที่คุณจะไปยื่นศาลฟ้องอีกเนี่ย ระยะเวลามันก็จะออกอีกสามเดือนหกเดือนและคุณบอกว่ามันทำร้ายลูกเขาหรือครอบครัวอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะระยะเวลาที่มันยืดออกไปนั่นแหละคือการทำร้ายของจริงถ้าคุณจบตั้งแต่วันไกล่เกลี่ยหรืออะไรต่างๆมันจบไปตั้งนานแล้วค่ะคดีเรื่องนี้เงินแค่สองล้านเนี่ยมันเป็นคดีระดับประเทศเรื่องราวใหญ่ระดับประเทศออกมาเป็นเดือนๆแล้วพี่ๆนักข่าวก็เหนื่อยทุกคนในประเทศก็เหนื่อยกับเหตุการณ์แบบนี้กับคนแบบคุณนะคะ
โอเคเนาะ
เลยค่ะ
เดี๋ยวขอภาพนิ่งนิดนึงนะครับ